ครับก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Freedom Life ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับก็วันสองวันนี้นะครับหลายท่านคงได้ยินเรื่องเกี่ยวกับการคืนเงินค่ามิเตอร์ไฟฟ้านะครับวันนี้ผมก็จะมีข้อมูลในส่วนนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังไอตัวการคืนเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่งออกมาใหม่นะครับเขาจะออกนโยบายตัวนี้มาเพื่อลดผลกระทบสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้าค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเราจ่ายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมครับหลายคนคงจะไม่เคยทราบนะครับแต่ว่าหลายคนคงทราบแล้วนะครับก็ไอ้ค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเราจ่ายไปครั้งแรกตอนที่เราขอมิเตอร์ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งจ่ายไม่เท่ากันบางบ้านใช้หม้อ ห้า แอมป์ บางบ้านใช้หม้อ สิบห้า แอมป์ ก็ราคาเงินประกันเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปไม่เท่ากันนะครับกรณีที่เราจะได้เงินคืนเนี่ยก็จะต้องไปยกเลิกมิเตอร์ไฟฟ้าเราถึงจะได้เงินคืนในส่วนนี้ใช่ไหมครับมาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้เงินคืนของมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยหม้อแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะได้คืนแต่กี่บาทนะครับมามาดูกันครับไอ้ค่ามิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยครับสมมติว่าหม้อของเราใช่ไหมครับเป็นหม้อ ห้า แอมป์ เราก็จะได้เงินคืนอยู่สามร้อยบาทไอ้หม้อ ห้า แอมป์ นั่นก็คือหม้อที่เราใช้ตามบ้านปกติซึ่งคือมีเครื่องใช้ไม่มากนะครับบ้านเล็กๆบ้านหลังไม่ใหญ่นะครับถึงแม้บ้านหลังใหญ่แต่ว่าเครื่องใช้ไม่มากนะก็ใช้หม้อ ห้า แอมป์ นะครับปกตินี่จะเป็นเป็น ห้า แอมป์ หมดนะครับแล้วก็หม้อ สิบห้า แอมป์ นะครับจะได้คืนอยู่ สองพัน บาทนะครับหม้อ สิบห้า แอมป์ เนี่ยบ้านบางหลังซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่และมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากเนี่ยเขาก็จะใช้หม้อ สิบห้า แอมป์ ถ้าเป็น สามสิบ แอมป์ นะครับเขาก็จะได้คืนอยู่ สี่พัน บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็น สิบห้า แอมป์ แต่เป็นไฟสามเฟสตัวนี้จะได้คืนอยู่ หกพัน บาทดูดีๆนะครับว่าหม้อของบ้านเราเนี่ยเป็นหม้อกี่แอมป์นะครับจะได้ไปทำเรื่องถูกนะครับก็วิธีลงทะเบียนรับเงินคืนค่ามิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยหลักๆแล้วจะมีอยู่สองวิธีนะครับมาดูวิธีแรกกันดีกว่าวิธีแรกนะครับให้ทุกท่านนะครับไปติดต่อการไฟฟ้าที่อยู่ใกล้บ้านท่านจะมีอยู่สามขั้นตอนก็คือกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกชื่อนามสกุลกรอกเลขที่สัญญาที่กำหนดอยู่ในบิลค่าไฟแล้วก็วิธีที่สองลงทะเบียนออนไลน์หรือผ่านแอปพลิเคชันของการไฟฟ้านะครับแต่ว่าตอนนี้เขากำลังพัฒนาแอปให้รองรับการลงทะเบียนออนไลน์อยู่นะฮะแล้วถามว่าเราจะลงทะเบียนได้วันไหนใช่ไหมครับอ่าวันนี้ผมไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะเปิดให้เราลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับแล้วเราก็จะได้รับเงินคืนในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป นะครับครับถามว่าใครมีสิทธิ์ขอเงินค่าประกันมิเตอร์ไฟฟ้าคืนได้บ้างใช่ไหมครับก็เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่หนึ่งนะครับบ้านอยู่อาศัยและประเภทที่สองกิจการขนาดเล็กและจะต้องเป็นเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้านะครับผู้ที่วางเงินประกันนะครับเวลาที่มาแจ้งขอมิเตอร์ไฟฟ้าครับแล้วก็ตั้งแต่นี้ไปอะครับผู้ที่ขอใช้ไฟฟ้ารายใหม่เนี่ยไม่ต้องวางเงินประกันแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นก็จะข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ